คือความร้อนในตัวบ้านลดลงไปเยอะพอสมควรนะครับ ตามคุณสมบัติของฟิล์มที่ที่ให้มานะครับ แล้วก็เครื่องปรับอากาศก็สามารถทำทำความเย็นได้อย่างรวดเร็ว
ติดแล้วคุ้มค่าไหม ผมอยู่ในมุมมองของผู้ประกอบการครับ เพราะเราจะต้องเปิดไฟ เปิดแอร์ ค่าไฟฟ้าเนี่ยเราก็จะแข่งกับความร้อนของข้างนอก ในเมื่อมีฟิล์มตัวนี้เข้ามา จึงทำให้เราสามารถลด อุณหภูมิแอร์ลงได้ทำให้แอร์เราไม่ทำงานหนัก เพราะแอร์เราไม่ทำงานหนักอะครับ มีหนึ่งช่วยหลาย ขอบพระคุณจริง ๆ ที่เสนอสิ่งที่ดีๆ อย่างฟิล์มตรงนี้ครับมาให้ทางร้านเราใช้ เพราะว่าถ้าสิ่งที่มันไม่ดีที่สุดเราก็ไม่เลือกมาดูแลลูกค้าที่ดีที่สุดของเราเช่นกันครับ
ติดฟิล์มเนี่ยมันได้หนึ่งละได้ความสวยงาม สองได้กันร้อน
ตั้งใจที่อยากจะ renovate อยู่แล้ว มันมีฟิล์มที่เป็นฟิล์มสี เราก็เลยมาลองดูแล้วเราทดลองติดดูทีนี้ก็สวยดีเราก็เลยติดทั้งร้านเลย ทันสมัยมากขึ้นนะดูวัยรุ่นมากขึ้น แล้วก็สดใส
ติดแล้วจันก็รู้สึกว่าโอ้สบายใจ มีเป็นฟิล์มคุณภาพที่ดีหายร้อนรู้สึกว่ามีความสุขค่ะ ราคาก็โอเคมากเป็นกันเองนะคะ บริการก็ดียอดเยี่ยมจริงๆ
ป้องกันความร้อนประหยัดไฟประหยัดค่าแอร์เรามีความมั่นใจที่จะใช้ฟิล์มกันความร้อนจาก Himaxx
ดีเลยครับ ไม่ต้องปิดม่านแล้วครับ ชัดเจน
เร็วมากทำงานเร็วมากปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บไม่เสียโอกาสขายห้องเลย ไม่ต้องปิดห้องเลย สุดยอดค่ะ สุดยอด Himaxx ก็ตอบโจทย์ในจุดนี้ด้วยค่ะ ก็ happy กันไป
มันมีเห็นเหมือนเป็นเครื่องมือหรือเครื่อง test อะไรเงี้ยครับเขาเรียกว่าทำให้ทางร้านอ่ะมองเห็นประสิทธิภาพของมันการติดตั้งก็คือโอเคครับรู้สึก ได้ว่ามันเย็นจริงๆ
การบริการการติดตั้ง การตรงเวลา ทำได้จริงตามที่พูดตามอะไรต่างๆเนี่ยครับคือเราก็ ของคุณฝ้ายออกมาก็ประทับใจ
สิ่งที่เราได้คือกันความร้อน ประหยัดเงินเงินในกระเป๋าเราค่ะ ค่าไฟจะลดลง ไม่ร้อนเลยค่ะ
ครั้งที่สามแล้วค่ะ ดีค่ะ ห้องเย็นขึ้นค่ะ ถ้าคิดจะติดฟิล์มนะคะ ต้อง Himaxx เท่านั้นค่ะ
Himaxx Window Film ผู้นำด้านฟิล์มอาคารป้องกันความร้อนอย่างมืออาชีพ ตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้อาคารของคุณเย็นขึ้น ด้วยฟิล์มที่มีคุณภาพ ติดตั้งโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัย ร้านค้า ออฟฟิศต่างๆ สนใจใช้บริการประเมินพื้นที่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย โทรเลย ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง สี่ ห้า ห้า แปด คิดจะติดฟิล์มอาคารป้องกันความร้อนต้อง Himaxx เท่านั้น